โอเคก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับที่สู่รายการ MAXMA CHANEL นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Dead by Daylight กันนะครับ ในโหมดที่เป็นMurder นะ หรือว่าฆาตกรนั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะครับ ในเวลาประมาณเกือบจะ4 ทุ่มแล้ว เราจะมาตามล่าเพื่อชีวิตที่ยังคงเหลืออยู่ในป่านั่นเอง เอาล่ะ ไม่รู้จะเป็นแมปอะไรนะที่เราจะไปเจอกันในวันนี้ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะค้นหาห้องทันทีเลย โอเค เยี่ยม โอเค ในจังหวะที่อ้าว <laughs> โอเค เมื่อกี้จะอัพ เดี๋ยวค่อยอัพหน้าเกมก็ได้ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะใส่อุปกรณ์สักหน่อยละกัน อ่ะ ใส่แล้วเหรอ อ่ะ ใส่เครื่องเส้นละกัน แล้วก็ อัพอะไรดี อู้โมลิ เอามาเผื่อได้เล่นนะ เดี๋ยวแป๊บนึง เปลี่ยน
อืม
โอเค คือจะบอกว่ามันหาห้องค่อนข้างไวกว่าที่เคยเป็น มากๆเลย โอเค อู้ผมว่าทุกคนนี่น่าจะเล่นผมยับแน่ๆ ดูจากทรงแล้ว ผมไม่เคยเห็น Survival ที่แบบว่า เอาเครื่องเส้นมาถึง5คนเลย ไม่สิ4คน <laughs> ผมเป็นฆาตกรนะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้จุติตัวเองขึ้นมาจากพื้นที่ที่ใดที่หนึ่งนะครับ เอาละวันนี้เราก็จะมาสังหารผู้รอดชีวิตกันนะครับ เรามาดูซิว่าเราจะสังหารพวกเขาเนี่ยได้ถึง4คนหรือเปล่านะ ซึ่งจะบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเองก็ยังไม่เคยได้จับเซอร์ตัวนี้เลยนะ นอกจากน้องของผม ถึงจับก็จับแค่นิดหน่อย อ่ะเดี๋ยวมันจะมีคนหรอก เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห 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 เฮ้ย มันก็ง่ายอยู่นะ โอเค มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ คือ <laughs> มาถึงผมก็น็อกเขาไปแล้วอ่ะ แล้วเขาก็ไม่ดิ้นด้วย เอ๊ะ หรือว่าเขาจะตอมแล้ว ฮะ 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 เหรอ คืออะไร ตอนนี้คือน้องผมกำลังพยายามช่วยนะ เพราะน้องผมค่อนข้างจะมีความรู้ตรงนี้อยู่ อันนี้เหรอ ตีคนนี้เลยเหรอ ตีใคร อ๋อ ตอนอุ้มเหรอ อ๋อ แค่ตอนอุ้ม ไม่บอกกูล่ะกระซิบเหมือนพายกูจะรู้ไหม โอเค เดี๋ยวเราเก็บอาวุธก่อนเนาะ ผมจะ พยายาม ไม่แคมป์ละกัน เพราะว่าแคมป์ทีแรกก็โดนด่าทุกทีนะ ผมปกติผมจะฆ่าคนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ไง แต่ก็ไม่ถึงขั้นแคมป์อะไรขนาดนั้นอะ เราดูเครื่องที่พอเป็นไปได้ก่อน ไม่มีใครซ่อมเลย เขามาแล้วหรือเปล่า โอเค ผมเจอละ ผมเจอลุงละ ยังเอาขอใกล้กว่านี้หน่อย ผม โอเค ซ้ำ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  ซ้ำซ้ำ ผมจะซ้ำ เดวิด เดวิดต้องตาย ผมจะซ้ำ เอ้า อันติ เอาหายลืมอันติโทษที ผมลืมอ่ะ มันมีอันตินี่หว่า ที่มันเป็นแบบไอแสงออร่า โทษที อันนี้คือไม่มีการวอร์มจริงๆ โทษที ไป เดี๋ยว โอ้ย คือมันยืน คือมันนอนนิ่งเลยอ่ะ ผมพอจะใช้ประโยชน์จากเขาได้ละ คือน้องผมบอกว่า ในขณะที่เราอุ้มเนี่ย เราสามารถตีเพื่อชีวิตที่แบบยังคงอยู่ได้นะ หรือว่าเขาแบบดิ้นเงียบๆวะ เราก็เลยแบบไม่รู้สึกตัว โอ้ย มันซ่อมเสร็จแล้วว่ะ ใช่แล้ว คือมันซ่อมไวมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิ้นแล้วเหรอ อะไรวะ แขวนไปก่อนแล้วกัน อารมณ์ดี โอเค เดี๋ยว โอเค เราเจอเขาละ สรุปทั้งแมปก็คือมีแค่2คนนี้เหรอ ผมไม่เห็นใครนอกจากตาลุงกับ เดวิด อ๋อ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เอาแขวน รออะไรอะ แขวนก่อน อ๋อ ไม่จำเป็นต้องถืออะไรขนาดนั้นก็ได้ คือเราก็ แขวน แสดงว่าที่เหลือเขาจะวิ่งเครื่องอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมไม่อาจจะไว้ชีวิตคนอื่นได้แล้วนะ โดยเฉพาะตะลุงที่ โอเค โอ้โห จังหวะนี้ผมว่าผมต้องได้แน่นอน อุ๊ยอุ๊ย โอเค ผมจะฆ่า จะพยายามฆ่าให้ได้หมด โอเคโอเคโอเค แป๊บนึง ตรงนู้นเหมือนจะมีคนมาช่วยแล้วหรือเปล่า อย่าง ผมว่าเขาต้องอยู่แถวนี้แหละแต่ผมไม่เห็นเพราะว่ามันเครื่องมันซ่อมเสร็จไปแล้วไงนี่ไงเจอแล้ว เรียกน้ำย่อยก่อน เอ้าหมดแล้วเหรอ หมดแล้วน่าจะหมดแล้ว ทำอะไรวะทำอะไรวะเดี๋ยว เก็บมาก่อนเก็บมาก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหลุด โอ้ยเขาหลุดหมดแล้วนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังคงมีเดวิดอยู่ โอเค โอเคโอเคโอเคตั้งใจ แป๊บนึง โอเค ตอนนี้ <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคโอเคได้ละ โทษที ที่ไหนวะ เอ้า <laughs> หาคนไม่เจอ หยิบมาก่อนแล้วกัน โอเค เราได้เหยื่อมาแล้ว ก็แขวนทิ้งเลยแล้วกันเพราะว่าขี้เกียจแบกแล้ว รู้สึกว่าหนักเหลือเกิน โอเคคนเดียวเองนะ เดี๋ยวเก็บที่เหลือให้หมดเลย หาก่อนหาเหยื่อก่อน มันยังคิวใครไม่หมดเลยประตูจะเปิดอยู่แล้ว รู้แล้ว เครื่องซ่อมผมว่าตรงนั้นแน่ๆไม่ก็ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยใกล้เสร็จแล้วนี่หว่า มันใกล้เสร็จแล้วนี่หว่า แม็กโทมัส ใช่ไหมวะ จำชื่อไม่ค่อยได้ อยู่ไหนวะเห็นปั่นเครื่องโคตรเก่งอ่ะคนเนี้ย ปั่นเครื่องแบบโอ้โห4เครื่องรวดแบบไม่มีการพัก มันจะเปิดใส่ไง มานี่มานี่ ไปจัดปาร์ตี้ใต้ดินกันดีกว่า อยู่ข้างบนมันไม่หนุกไงต้องด้านล่างมา VIP VIP ด่วน โอเค มันก็จะ VIP นิดนึงนะครับสำหรับตรงนี้นะ แล้วคนอื่นอยู่ไหนวะ เอ๊ะคนอื่น ไปไหนวะ ตรงนี้ไม่มีเครื่องมันมีทั้งหมดกี่เครื่อง ฮ่าฮ่ามีการช่วยกันเกิดขึ้นนะครับ ไม่มี แล้วผมทำอะไรของผมอะ อยู่ไหนวะ ผมว่ามันต้องกลับไปซ่อมเครื่องแน่ๆเลยอะ ได้ยินเสียง น่าจะหูฝาด โอเคผมน่าจะหูฝาดไปเอง มีการกลับไปซ่อมนะครับ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าไม่ได้อยู่นะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ หรือจะอยู่แถวแถวนี้เปล่า เสียงมัน กวนเหลือเกินเสียงแถวนี้ ว่าอยู่นะเสียงมันแบบมัน แม่งทำแม่งยังไงไม่รู้ เราจะใช้แล้วกันเนาะ นิดนึง โอเคไม่ต้องละ <laughs> วิ่งเข้ามาหาไม้เฉยเลย โอเค แล้วโมลีใช้ได้ตอนไหนเนี่ยผมไม่รู้นะแต่เอามาไว้เฉยอะ โอเคใกล้ๆ เอ้า ผมขอโทษเขาตายไปแล้วนะ อันแน่ สองเครื่องเลยเหรอ เครื่องนั้นก็ว่าดูแลยากเอาตรงนี้อีกเหรอ มีเดินมีเดินมีเดินหนอเดินหนอ เดินหนอมา ป่าไม่โดนอีกเวละ <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาเรื่องปลาแล้วค่อยไปฝึกฝนทีหลังแล้วกันเราเอาเรื่องแบบ การฆ่าคนให้เป็นในนี่ก่อนเพราะว่าปกติเราจะแบบพวกเซอร์ซะมากกว่าพวกเมอร์ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ เดี๋ยวดูเครื่องก่อน โอ้ ยังไม่มีใครซ่อมเลยเหรอ เมกโทมัสไปไหนอะ ชื่อเมกโทมัสใช่ไหม ผมไม่ได้เรียกผิดใช่ไหม เขาไปไหนอะ ไอเราก็พยายามจะไม่คงไม่แคมเลยนะ โอเคตรงนี้น่าจะมีคนดูแลอยู่ โอเคไปนู่นแล้วนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่โทรมาไว้ทีหลังก็ได้นะเพราะว่า น่าจะพอเล่นสนุกได้ตอนหลังๆอยู่เดี๋ยวเอาคนที่ใกล้ตายก่อนแล้วกัน ดีไหมวะอ๋องั้นไม่เปลี่ยนแผนละเอาแม็กโทมัสละกันเขา ไปคุยกับลากมะม่วงหนึ่งแม็กโทมัสอยู่ไหน หาประตูเหรอหรือว่ายังไง เอาละได้เวลาสนุกแล้วผม เริ่ม เริ่มเริ่มเริ่ม มา เริ่ม เอาเจอประตูเฉย โอเค ย้ำย้ำย้ำ ย้ำครับผมย้ำ เฮ้ยคือบอกเลยว่าไม่มีการวอร์มเลยนะคือผมมาปุ๊บผมก็เล่นเลย อ้าวที่ไหนวะ ที่ไหนวะหายละ ที่นี่เหรอ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ตะลุงนั่นมันฟื้น เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่อะไรวะ อยู่นี่เหรอลุง โอ้โหลุงนี่มันแบบสุดยอดของเซอร์ไวจริงๆเลย ตบมือครับตบมือเราจะไม่รู้ว่าโมลิใช้ได้หรือเปล่าแต่เราจะลอง ใช้ไม่ได้เหรอ ทำไมวะ มันจะมีแทงหลังไหมวะ เริ่มหวั่นๆนิดนึงเดี๋ยวเรา โอเคมา ว้า โอเค ที่เดิม เรียบร้อยครับผม เราสังหารด้วยชีวิตเรียบร้อยแล้วนะครบทุกคนแล้ว Monster kill! ส่งไปนอนหมดเลยนะเพราะว่ามันดึกแล้วนะทุกคนไปนอนซะนะ โอเคแล้วก็ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในการเล่น Dead by นะครับในฆาตกรเนาะ ผมเล่นเป็นฆาตกรซึ่งก็น่าจะเป็น ตัวที่2แล้วนะในช่องเราที่เราเล่นเป็นฆาตกรเนาะ เนี่ยก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกันติดไม่ใช่ติดตามสิ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับใครที่ชอบหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยอยากให้ทำเกมอะไรเนี่ยก็สามารถเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยสำหรับนี้ก็ไปละบ๊ายบาย